ตัวนี้ก็จะเป็นของตาละคัง จะเป็นริบบิ้นแบบเนื้อทรายนะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวนทั้งหมดนะคะ 4 เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ 85 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นให้เราตัดปลายแหลมแบบนี้ด้วยนะคะ ทั้ง2ด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดง่ายๆ ทีนี้นะคะเราก็จะมาตัดเตรียมอีกขนาดหนึ่ง ก็จะเป็นสีม่วงตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์ 2 เหมือนกัน จะเป็นริบบิ้นกากเพชรแบบใสนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมด 8 เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่ 25 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดปลายแหลมแค่1ด้านนะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งเราจะตัดตรงแบบนี้ ทีนี้นะคะเราจะแยกในส่วนของสีม่วงไว้ก่อน เราจะมาเริ่มพับจากเส้นสีขาวนะคะ ให้เราพับริบบิ้นนะคะเหลื่อมกัน เหลือความยาวของริบบิ้นตรงนี้ประมาณ 1 นิ้วนะคะ จากนั้นให้เรากดตรงกลางให้เป็นรอยพับไว้ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ ให้เราเอาริบบิ้นเส้นที่เป็นด้านยาวขึ้นมาไว้ด้านบน แล้วทีนี้เราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐานนะคะ แยกเอาเส้นที่1ออกมา ตั้งไว้แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะเอาเส้นที่2คล้องเข้าไป เส้นที่1 เส้นที่3นะคะ ก็จะเอามาคล้อง เส้นที่2 เส้นที่4นะคะ เราจะนำมาสอดในรูที่1ตรงนี้ นี่นะคะ ให้เราสอดขึ้นมาด้านบนแล้วก็จับกลางออก ล้วงเอาเส้นที่3นะคะขึ้นมา จากนั้นเราก็จัดให้ริบบิ้นกระชับเลย นี่นะคะ ในขั้นตอนนี้เราต้องตรวจสอบดูริบบิ้นของเราด้วยนะคะ ว่าเส้นที่เป็นด้านยาวขึ้นมาอยู่ด้านบนครบทั้ง4คู่หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ครบเราต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะคะ เพราะว่า เราสอดไปเรื่อยตอนสุดท้ายริบบิ้นของเราจะไม่พอนะคะ ต่อมานะเราก็จะมาขึ้นฐาน8ก็จะมาเริ่มจากคู่ด้านล่างนะคะ พับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวามือแบบนี้นะคะ ด้านขวามือเราก็พับเฉียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ด้านบนเส้นนี้เราก็ พับ เฉียงลงมาด้านล่าง ด้านซ้ายมือนะคะ เราก็ สอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ นี่นะคะ จากนั้นให้เรากด ริบบิ้นให้เป็นรอยพับไว้นะคะ จัดให้กระชับด้วยนะคะ นี่จะได้เป็นฐาน8แบบนี้แล้ว ต่อมาเราก็จะ หยิบเอาเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ขึ้นมา1เส้น จับลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วทีนี้ก็จะเอาเส้นที่2ขึ้นมาทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4นะคะ ก็ทับเส้นที่3เราจะทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมด4เส้น แล้วทีนี้ก็จะวางเส้นแรกนะคะ ลงมา เส้นแรกตรงนี้นะคะ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่5ขึ้นมาแทน แล้วก็วางเส้นที่2ลง เอาเส้นที่6ขึ้นมาแทน วางเส้นที่3ลง เอาเส้นที่7ขึ้นมาแทน วางเส้นที่4ลง แล้วก็เอาเส้นที่8ขึ้นมาแทนนะคะ ตรงนี้เราก็จะมี4เส้นเหมือนตอนที่เราเริ่มเลย ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้ว ต่อมานะคะ เราก็จะวางเส้นแรกตรงนี้นะคะ นี่นะคะ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่2นะคะ สอดเข้าไปในรูที่1อยู่ข้างเส้นที่เราวางเลยนะคะ นี่นะคะ นี่เส้นที่1ที่เราวางลงอยู่ตรงนี้ แล้วก็สอดข้างกันเลย แล้วก็เอาเส้นที่3สอดรูที่1แล้วเบี่ยงออกมารูที่2เอาเส้นที่4นะคะ สอดรูที่1แล้วเบี่ยงออกมารูที่3รูนี้ก็จะออกมาค่อนข้างยากนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จัดให้ริบบิ้นกระชับเลย กระชับประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้เลย ด้านนี้เราจะทำการพาดข้ามริบบิ้นนะคะ ทั้งหมด 4 เส้น ก็จะเริ่มจาก เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมาแล้วก็นับ วนไปจากทางด้านซ้าย 1 2 3 4 แล้วก็วางพาดแบบนี้เลย แล้วก็วนเส้นที่ 2 ซ้ายมือนะคะ 1 2 3 4 ริบบิ้นก็จะเรียงช่องกันออกมาเรื่อยๆ อันนี้ก็ข้าม 4 อันนี้ก็ข้าม 4 นะคะ เราจะเหลือ 4 เส้นที่เป็นเส้นตั้งนะคะ ให้เราเอาเส้นแรกตรงนี้ นี่นะคะ เส้นนี้จับโค้งแล้วก็สอดลงไปในรูที่ 1 ข้างเส้นสุดท้ายที่เราวางนะคะ นี่เลย แล้วก็เอาเส้นที่ 2 จับโค้งเหมือนกันนะคะ แล้วก็สอดรูที่ 1 แล้วเบี่ยงออกมารูที่ 2 อันนี้เส้นที่ 3 ก็เหมือนกัน สอดรูที่ 1 แล้วก็เบี่ยงออกมารูที่ 3 อันนี้เส้นที่ 4 ก็สอดรูที่ 1 แล้วก็เบี่ยงออกมารูที่ 4 แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็ ดึงจัดริบบิ้นนะคะ ให้กระชับเลย ค่อยๆดึงบนไปทีละเส้นนะคะ ถ้าเราดึงได้ไม่กระชับนะคะ ในด้านนี้แนะนำให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้เราจะดึงได้แน่นกระชับกว่าด้านที่แล้วนะคะ ก็ดึงจัดทีละเส้นวนไป จนกว่าความรู้สึกเราจะรู้สึกแน่นนะคะ นี่พลิกกลับด้านขึ้นมาดูด้านนี้ด้วยนะคะ พอกระชับแบบนี้แล้วเราก็จะมาสอดนะคะริบบิ้น ข้าม3เส้น หรือว่าสอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ สอดไปเลยแบบนี้ นี่นะคะ ข้าม3เส้น 1 2 3 นี่ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะสอดเหมือนกันจนครบทั้ง8เส้นเลย พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ดึงจัดอีกทีนึง เพราะว่าระหว่างที่เราสอดริบบิ้นของเราอาจจะเลื่อนออกมานะคะทำให้ริบบิ้นของเราไม่กระชับ เราต้อง จัดทรงอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ด้านบน ต่อมาเราจะทำการสอดริบบิ้นนะคะ อีกสีหนึ่งเข้าไป นี่นะคะ เราจะใช้ด้านที่เป็นปลายแหลม สอดไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่นะคะ หรือว่าจะนับข้ามนะคะ ก็จะข้ามทั้งหมด 3 เส้น ตรงรูที่เราสอดนะคะ เส้นที่ 1 2 3 นี่เลย แล้วก็ดึงเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็สอดเหมือนกันแบบนี้ จนครบทั้ง 8 เส้นเลย พอเราสอดจนครบทั้ง 8 เส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นคู่กันแบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านขึ้นมา ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาทำให้เป็นเหมือนทรงดอกกุหลาบตูม ก็จะมาเริ่มจากคู่ไหนก่อนก็ได้นะคะ จับขึ้นมานะคะ แล้วก็จับโค้งในลักษณะนี้เลย แล้วก็สอดลงไปด้านหน้าของเส้นที่เราทำนะคะ แล้วก็ดึงแค่พอประมาณก่อนนะคะ อย่าเพิ่งดึงแน่น เดี๋ยวรูต่อไปที่เราจะสอดเราจะมองไม่เห็นนะคะ ต่อมาเส้นที่2 วนจากทางด้านซ้ายนะคะ จับโค้งเหมือนกันเลย แล้วก็สอดด้านหน้าของเส้นที่เราทำนี่นะคะ ใครที่ทำดอกกุหลาบตูมเป็นอยู่แล้วนะคะ ลายนี้จะทำได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะเหมือนกัน วนไปจนครบ ทั้ง 8 คู่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะดอกแบบนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะค่อยๆดึงจัดแต่งนะคะ ทีละคู่ อย่าเพิ่งดึงแน่นทีเดียวนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ ตัวดอกของเรายับได้นะคะ พอกระชับแล้วนะคะ เราก็จะจับริบบิ้นด้านบนนะคะ กางออกให้เป็นทรงกลมด้วยนะคะ แบบนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มทำกลีบรอบด้านข้าง ก็จะเริ่มจากคู่ไหนก่อนก็ได้นะคะ จับริบบิ้นยกขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ ใช้นิ้วโป้งกดเบาๆ แล้วก็โค้งปลายลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วก็ ม้วนขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็ม้วนลงมาด้านล่างอีกหนึ่งครั้ง นี่นะคะ จะได้ลักษณะนี้ แล้วทีนี้เราก็จะนำปลายสอด ข้าม1คู่นะคะ เราต้องใช้นิ้วโป้งกด กลีบตรงนี้ด้วยนะคะ บังคับให้ริบบิ้นของเราโผล่ออกมา นี่นะคะ แล้วก็ดึง กลีบตรงนี้นะคะ เราจะใช้นิ้วของเรานะคะ ม้วนช่วยด้วยนะคะ นี่ค่อยๆดึง แบบนี้นะคะ ในส่วนของกลีบตรงนี้เราสามารถจัดแต่งทีหลังได้ เราอย่าเพิ่งดึงแน่นก็ได้นะคะ กลีบที่2ก็เหมือนกัน จับปลายริบบิ้นยกขึ้น ใช้นิ้วโป้งกด แล้วก็โค้งลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วก็ม้วนขึ้นไปด้านบน แล้วก็ม้วนลงมาด้านล่าง แบบนี้นะคะ สอดข้าม1คู่ ใช้นิ้วโป้งกดด้านล่างนะคะ บังคับให้ริบบิ้นออกมา นี่นะคะ 1คู่ที่ข้ามจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดึงใช้นิ้วของเราม้วนช่วยนะคะ นี่ เราก็ทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลยจน นี่จะได้ลักษณะกลีบดอกแบบนี้ ทีนี้นะคะวิธีการจัดแต่งเราก็จะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งของเรานะคะ ค่อยๆม้วนแล้วก็ดึง แบบนี้ นี่นะคะ ม้วนตรงนี้นะคะ ม้วนดัน นี่ ให้ได้กลีบเท่ากันนะคะ อันนี้ก็ม้วนแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็จัดแต่งแบบนี้เหมือนกันเลย ให้เท่ากันนะคะ จะได้ดอกที่สวยงาม พอเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ เราก็จะโค้งปลายริบบิ้นขึ้นไปแบบนี้เลย สอดด้านหน้าของเส้นที่เราทำ ใช้นิ้วโป้งกดกลีบตรงนี้นิดนึงนะคะ จะได้สอดออกไปได้ง่าย นี่นะคะ แล้วก็ดึงให้2เส้นนะคะ เท่ากัน แล้วก็ใช้นิ้วของเรากดให้เป็นรอยนะคะ นี่จับโค้งแล้วก็สอดขึ้นไป นี่นะคะ ดึงให้เท่ากันทั้ง2เส้น แล้วก็กดนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ ปลายริบบิ้นที่เหลือตรงนี้เราก็จะใช้กรรไกรตัดทิ้งไปเลย เราก็จะดึงนะคะ แล้วก็ตัดแบบนี้ อันนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายนี้นะคะ วิธีการใส่เราก็เหวี่ยงไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ตรงนี้เราต้องหาอุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะคะ ถ้าเราสอดลงไปได้ยากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นดอกกุหลาบวาเลนไทน์รูปแบบดอกใหญ่นะคะ นี่ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ถ้าชอบลายนี้ก็ฝากกดไลค์และก็กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป